ค่ะนี่กลับมาจากอุบลยกบน3 มือกลับมาเมื่อคืนนี่2 ทุ่ม โอ้ย เอาเสียงลำนำเสียงแค้นแทนความเว้า เอาภาษาของท้องถิ่น นี่ล่ะคือเสียงของแผ่นดิน ศิลปินทุกทุกทานมรดกคาลำนำมาลอง เอิ้นว่าลำ เอ้ยนำมาลองเอิ้นว่าลำ โอ้ยน้อ โอ้โอ้โอ้ยเด้อ โอ้ ย เด้อ กราบนมัสการ พระเถรานุเถระเจ้าทุกทุกรูปผู้เป็นสงฆ์ผู้ดำรงธรรมพระศาสดาเอาไว้ ให้ยังสีเหลืองเหลื่อมเทียมเมฆาใส่ซองสีเหลืองทองซองแก้ว เฮาแยงแล้วก็มนตาสีเหลืองเหลืองนี่น่าหากบ่แม่นแนวใด นี่ละคือสีของธงชัยแห่งสัพพโยเจ้า ผู้ที่พาเฮาข้ามนิรพานไม่ม่านมากปรารถนาไปเส้นนี้แต่นานลำกว่าสิถึง จึงขอย่อมือขึ้นเหนือหัวยังกระงอมกราบจอมธรรมสัพพัญญูผู้เลิศลำลูกน้ำนอมกราบธุลีแงนหน้าขึ้นใส่แผ่นฟ้าก้มหน้ามากราบแม่ธรณีผงธุลีฟ้าละอองห้องไว้กราบจอมไตเหนือเก้านำเอามาบรรยายต่อพ่อให้เป็นบอนหูไข่ของเจ้าปองใส ให้พี่น้องได้หูแจ้งสว่างคือเดือนง่ายทั้งหญิงชายผู้สุคนฟังไว้แม่ใหญ่ฉวีวรรณสิไข่ให้ในข้องพงเรื่องบาปบุญหรือคุณโทษดีกับสว่าเฮาพี่น้องต้องไว้แน่แน่เด้อ ได้มีโลกากว้างจักรวาลผืนแผ่นแดนสมุทรใหญ่กว้างขวางกันพัดสุมินเป็นเวิงว่างจางปางสุดประมาณจักรวาลเวหาห่างดินแดนฝ่าที่ว่าราตรีขันขึ้นวันสลับคูสุริยันจันเจิดจ้ากะล่าลงเจ้าคู่กันเพิ่นจะมามนุษย์เฮาทุกชาติชั้นเกิดในโลกโลกาซื่อว่าคนจิตใจสูงกว่าทุกอันทั้งคายเกิดแก่เจ็บตายนั่นอนิจจังมันบ่เที่ยงเฮาสิหลบหลีกเลี่ยงไปใดกะบ่มีดีกับสัวเท่านั้นเป็นสิ่งอมตะ เฮาสิละสังขารกะอยู่ยงคงที่บ่มีพังเพมางสูญหายได้เป่าตาบต่อเท่าดินฝ่ามนทลายทายถอดไว้บอกเราเป็นประวัติสัจจังเวอมตะวาจาบ่ตายมาลายสิ้นถือเป็นสินสมบัติสร้างมรดกตกทอดไปห้อง ลูกและเต่าจนไปเท่ากระทั่งเลน เห็นอยู่ตัวมือนี่ผู้มีเกียรติที่เคารพ นี่แหละคือเป็นสักขีอันเคารพ ยิ่งเหนือพวกเฮาไว้พอจิตใจทุกคนนั้นปรารถนาดงตรงกันจังมาเว้าเอามากล่าวตำแหน่งหยังตำแหน่งศิลปินแห่งชาติบ่แม่นเฮ็ดสัวข้าวเฮ็ดสันสันเฮ็ดจ่อจ่อบ่มีใดดอกแม่เอ้ย คิดนั่งนอน ยิ้มในใจอยู่เปยเปยขอสั่งแต่ความดี ต้องเป็นวันของเฮาเที่ยงตรงคงไว้ไกลหรือไกลเฮาคล้องได้นานปานใดก็คล้องได้คือว่ามือสมปรารถนาในตำแหน่งที่ว่านี่เลยมาพออีหลีมาหอดกันมือนี่เอิ้นว่าคือความจริงสิ่งที่คุณลาตีปรารถนาเอาไว้ไกลหรือไกลก็ไปช่วยอำนวยผลให้ทุกที คุณลาตีชัยวิชาเป็นหมอลำนำไปฝากพี่น้องลุงป้าทุกแห่งหนทุกตำบลกะว่าได้เอิ้นว่าไปโฮมบุญจากนั้นนำศิษยานุศิษย์ทุกๆคนทุกๆรุ่นไปอำนวยอวยผล ดังใจประสงค์ไว้ จังได้มีวันนี้สมปองเพิ่นบอกว่าคุณลาตีได้สมปรารถนาเป็นเพราะหยังให้หมู่เจ้า จำไว้ กัน ผู้คน ผลที่ได้ว่านี่บ่แม่นความสามารถของคุณแม่ลาตีอย่างเดียว หนึ่งอานิสงส์ผลบุญซอยปองนกอุ่นคำสองบุญ ว่าจาของผู้นั่งฟังลำอวยพรให้ก็ได้บุญอีกต่อหนึ่ง พ่อลูกศิษย์หลานศิษย์ลูกหลานผู้ที่ให้เกียรติ ให้พรนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งฝากกราบขอบพระคุณด้วยจารึกในของชีวิตนี้ให้ผลได้ตอบสนองขอให้พวกพี่น้องที่มาร่วมในงานปราศจากโรคา พยาธิให้ห่างไกลนอนีเว้นเข็นทั้งพองให้ไกลข่างไพ่ทั้งพองให้หลีกห่างม่านทั้งหลายให้หลีกเว้นเข็นหายกะยามีสุขอยู่ในโลกนี้เป็นของทานทั้งหมดปรารถนาแนวใดได้ดังใจ มโนแมนสาธุให้อายุให้วันนังหมอลำฉวีวรรณจาลงไปแล้วเป็นพ่อนั้นประเสริฐเลิศกว่านี้ไปแล้ว นั่นบ่ มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ที่นี่ ขอให้ทานรับรู้ถึงเรื่องการทำบุญถวายภัตตาหารสงฆ์พี่น้องโฮมใจสามัคคีปองดองกันเป็นหนึ่งเดียวในวันนี้ขอกุศลจงนำปองจงนำปองทุกทุกทานให้อายุยืนนานเด้อญาติพี่น้องผู้ปองร่วม แม่นห่วงกันกุศลนั้น ให้ทั่วถึงสุขเลิกเลิง โอ้ยเดิม โอ้ โอ้ โอ้ย เฮ้ย เดิม นมัสการครับ